ไว้ แบ่ง ก็หน้าที่ของมึงไม่ใช่ชนะเลนเว้ยหน้าที่ของมึงคือการเลน
เป็นศึกที่คล้ายๆกับลีกสองประเทศมาเจอกันลีกของลาลิกาสเปน valencia แล้วก็เรียกว่าเป็นลีกของไทย
ครับ โอ้นี่คือบุรีรัมย์
สองลีกนี้นะครับไม่ได้เจอในศึกนะครับบนสนามหญ้าแต่เจอบนสนามรบนี่ไงรับลึกแต่ตอนนี้ครับโดนแบบลึกลับครับฮานากัสตายไปก่อนไม่มีใคร
อืม
save เพื่อนครับดูจอสายล่างครับมีคนกำลังจะตายและเรียบร้อยครับอาร์มอนพีโดนเก็บไปครับและดีฟอกเอ็นไหลตามเก็บไปอีกหนึ่งเหลือเพียงแค่ฮานากัสที่ลงมาโอ้โห triple kill เห็นอยู่หลัดๆตีเข้าไปสะบัดดาบ triple kill จนได้สะบัดดาบวางสลิไนครับเก็บป้อมด้านบนครับมีรถหนึ่งคันตรงนั้นจะดูดีฟ็อกเอ็นเข้าไปแบบอาจหารนะประงาดงามและเพื่อนเข้ามาตามครับและเป็นโอไฟเข้าไปรับต่อและดูด creep ไว้ด้วยครับไม่ให้เขาเคลียร์ง่ายๆและกิ้งเอา
กิ้ง กิ้ง
creep ไปสู่หน้าบ้านใหญ่ของฝั่ง valencia ซี เอฟ
หมดเลย
โอ้และโถมใหญ่ครับโถมยัดเข้าไปครับโอ้โหโถมอย่างกับสึนามิและบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตครับเดินมาที่ด้านหน้าครับจากที่จะกลับแต่ตอนนี้มีโอกาสปิดบ้านแต่เขาไม่ยอมให้ปิดง่ายๆและเหลือเพียงแค่พิชูครับและบ้านกำลังจะโดนโจมตีและเป็น เอ็น ที ยิงปิดไปนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ต
ช็อตสุดท้ายแหละช็อตก่อนจบอ่ะ
มันโผล่ถ้าช็อตนั้นไอ้ฝั่งล็อกซี่ได้น่าจะระเบิด
มันมันเหลือแค่ล็อกซี่เว้ยตรงทางขวาใช่ไหมแล้วมันโผล่
เออไม่ มันเดินเข้ามาแบบยิ้มๆเลยตัวเดียวเลยเออ
ตัวเดียวไงตัวเดียวมันข้ามมันไม่ได้
มาดูในเกมกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะนอกเรื่องมากันไปแล้วโดนเตือนคอมโบและกำลังจะตายนอนหนัดกด
ครับ ชก
flicker แต่ไม่รอดครับหนูเข้ามาแบบไม่เกรงกลัวหมายมั่นปั้นมือ flicker ถอยกลับมาและไถเก็บพิชัวโอ้ย
บุรีรัมย์อุ้ยโดน
ยิงไปยกลอยเก็บเรียบร้อยครับนี่คือสิ่งที่จะต้องทำอาร์มอนพีโดนเปิดครับกำลังจะตายกดตัวแข็งอลิสเบนเดอร์ลงมาอาร์มอนพีเจอโอไฟตามไปครับเก็บจนได้นะครับ
ตามต่อฮะ
โอ้และเสียมาตรงนี้ครับขยับมาแบบนี้ฮานากัสซึ่งไม่มีช็อคนะครับใช้ไปเมื่อกี้ครับเลือดน้อยต้องถอยกลับครับโอ้และนอนหนันต้องเอาตัวรอดออกและอลิสเบนเดอร์ลงมาครับเล็งไปที่ไปเปอร์ได้พิชูไปก่อนครับและไปเปอร์อยู่ในระยะที่สามารถสังหารต่อได้และไปต่อที่บ้านใหญ่ครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ตขึ้นมาครั้งเดียวและจบเกมเลยนำไปแล้ว สองศูนย์ กับบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ต
ก็ถ้าเกิดมันทำ offlane แล้วเราไม่สู้อ่ะเราไม่คิดจะสู้ที่ offlane เราก็ต้องทำ carry สวน
ใช่ต้องบวกส่วนเลยอะ
ข้างล่าง เอ็น ที ครับสไลด์ไปยิงข้างหน้าแล้วกดคุณนายบิดมาตรงนี้ชุบทันไหมครับเกเซครับโอ้ชุบ
เอาแล้วไปลอย
เอ็น ที ไม่ทันครับพลานูนูโดนเก็บหรือเปล่ายังครับโอ้คุณนายบิดมาแต่ยัง damage ไม่พอและนูนูเดินหนีนอนนันโอ้อย่างเต็มที่ครับแต่สุดท้ายทน damage ไม่ได้และเป็นอาร์มพีไหลมาสองโอ้และตัวของนอนนันครับเข้ามา skill คุณนายบิดจากพิชูครับเก็บโอไฟไม่ได้และเขายังรอดกลับไปครับด้วยเลือดติ่มๆและดูครับนูนูมาแอดเซนเก็บพิชูตรงนั้นตรงนี้ครับโดนจับเข้ามาสำหรับเคสเอครับออินแบบนี้คุ้มหรือเปล่าบรีอิงอโบครับกดมาชุบชีวิตตัวเองครับโอ้และไป
โอ้ไฟ อุ้ยพี่ชูโดนหยุด
skill ต่อจากด้านหลังครับโดยตัวของนูนูที่กดแอดเซนครับแล้วเข้าไปไหลได้หนึ่งครับอามันพีไหลสองแล้วโอ้และตอนนี้กำลังจะไหลสามแต่โอไฟครับหนีออกมาได้ก่อนครับและเก็บสี่ครับสวนกลับได้สวยครับ valencia ซี เอฟ Esports ไปที่เลนกลางต่อแล้วการเคลียร์ของ เค เอส เอ ครับต้องเอาตัวไปรับ damage กับ creep ชุดนั้นหนึ่งวินาทีเอ็นทีกำลังจะมาเหลือรถคันหนึ่งนะต้องเคลียร์ออกแต่ไม่ทันครับ
ยังไม่หมดฮะคิดมันไม่หมด จบไหม
valencia ซี เอฟ Esports ครับตีไข่แตกมีสี่เกมครับคู่แรก
เข้าเอาขวากันเว้ยเราไม่มีใครกล้าเข้าขวาเลย
ไหนเอลที่เป็นเวฟอะ
ก็ช็อตที่ไอ้ไปจับอ่ะ
แบนไม่ได้เว้ย
อามอนปีมาเจอเกสเอครับและยังไม่รีเวลสี่ด้วยจังหวะนี้จะกดไม้เบรสเลตออฟซับมิชชั่น
ต้องฆ่าครับต้องฆ่า
ยังเหนียวอยู่ โอ้โหแล้วโดนลุมขนาดนี้บอลซัมเดอะบอลเลอร์โอ้และโอไฟโดนหนักครับดีฟเอ็นได้แต่ยืนมองครับพยายามจะตัวแข็งครับกดหนีออกไปและนอนันเกี่ยวไว้ได้บอกอยากจะหลอกเข้ามาและตรงกลางกระโดดช็อกมาโดยเคสเซนูนูโดนเก็บโดยอาร์มอนพีครับดิฟโกรหนีออกมาได้ครับฮานากัสครับเจอหน้าเอ็นทีอาร์มอนพีพยายามจะออินเพื่อที่จะเก็บให้ได้กดตัวแข็งพยายามจะหลบครับและถ่ายตัวเองออกมาแต่ดีฟเอ็นมาจังหวะสวยงามมากพิชูพยายามจะยิงและมีนอนันอยู่ใกล้ๆเคสเอเดินปาดไปโอไฟใช้เดอะบอลเลอร์โดนพิชูครับแต่ฟิกเกอร์หนีหลบออกมาไวเปอร์มารับช่วงต่อครับในการแทงห้ามให้พิชูครับเหมือนจะได้ยิงฟรีแต่ว่าตัวของดีฟเอ็นเดินมาเจอพิชูและเก็บไปจนได้ครับโอ้นอนันทำอะไรไม่ได้ครับและใช้สกิลแอบเนียนเก็บป้อมกลางไปครับบูรัมตัดอินบอร์ดและไปเปอร์มาจากเลนบนครับหาจับโดน
ตรงกลางครับ โอ้ฝ่าย
เอ็น ที เอ็น ที โดนลำแต่ว่ามีการกดมาร์คออฟวอร์ครับตัวแข็งแต่ยังเก็บ เอ็น ที จนได้ครับสำหรับไปเปอร์อามันพีเป็นโซนโอไฟออกครับและคนที่โดนหนักคือเฮเซโดนเก็บเป็นเรียบร้อยโอ้และโอไฟยืนหนาครับยืนทนแต่ว่าอามันพีก็ทนเช่นกันครับไม่มีอะไรเปิดก่อนและโดนในจังหวะแคบๆครับฮานากัสหายไปครึ่งหลอดและไปเปอร์ครับพร้อมกับอามันพีครับเลินหา เอ็น ที เอ็น ที ยิงฟรีจากหลุมของดาร์คสเลเยอร์ครับและยิงแบบฟรีๆแบบนี้ไม่ค่อยดีพิชูครับได้ครับจังหวะเปิด ulti ก็จริงและช็อกมาตรงนี้โอ้และเซฟมานะฮานากัสอมหมดแต่ว่าโดนจากด้านหลังครับโอ้ต้องถอยกลับครับและพิชูโดนหนืดมากและแอโร่แคออสไปโดนพิชูโดนเก็บไปจนได้เกิดมาหนึ่งชีวิตก็ไม่เพียงพอที่จะเอาตัวรอดอามันพีครับอามันพียังไม่มี
ช็อกครับ
Bracelet of Submission มีแล้วตอนนี้ต้องรีบใช้เพื่อเคลียร์ creep แต่เดรกมอนเทนเตอร์ครับยังดันเข้ามาครับและห้าคนเก็บอามันพีเหลือเพียงแค่นอนนันคนเดียวนอนนันจะทำอะไรได้มากน้อยกว่านี้อีกไหมก็ไม่ได้ครับและเป็นบุรีรัมย์เต็ดปอร์ตชนะไป สามหนึ่งอ่ะ